3. อลัน บาเรลล่า ปอโต้ ลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาเลร่ามาแล้วก่อนที่นักเตะจะย้ายจากโบคาจูเนียร์มาอยู่กับปอโต้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก่อนจะมาทำผลงานโดดเด่นกับทีมดังจากโปรตุเกสในซีซั่นที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 23 ปีกลายเป็นแกนหลักในแดนกลางให้กับปอโต้และมีจุดเด่นในเรื่องการจ่ายบอลที่แม่นยำ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 88.8% ต่อเกมในซีซั่นที่แล้ว นอกจากนี้เขายังคุมจังหวะของเกมได้ดีและมีความเป็นผู้นำสูงด้วย แต่ก็มีโอกาสที่จะโดนปอโต้โก่งราคาสูงแน่นอน สื่อกระทิงตีข่าวหลุยดีอาซโอเคซบแมนซิตี้ เอลชิรินกิโตทีวีสื่อของสเปนรายงานข่าวว่าหลุยดีอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา 5 ปี ดีอาซวัย 27 ปีตกเป็นข่าวมาตลอดว่าอาจจะอำลารังแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้